อืมอืมเจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้ออืมเจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้อ
เออเบาๆทับแต่เบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
ก็นะยิ้มปาดซองพร้อมปะนะ
เออเออเออ
เออ สวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ อืมสวยไหมปาด
ไหวไหวทุ่ม
อืมสวยไหมคะอ๋อเอาทาแก้ม โอ้ยบุญก็นะเงียงกระจกงามลาย สวยลายพะนะโอ้โอ้
ของข่อยยังเว้าอยู่ว่าคำนิยามคำว่าแม่นี่ มันมันหมายความว่าอะไรคือพากันเอิ้นคักเอิ้นแน่แต่เอิ้นแม่นี่
อะไรเนี่ยมานะน้องเพชรเหรอ
เอิ้นเอิ้น
เฮ้ย
ใช่น้องเพชรอยู่ข้างบนนุ้ยเห็นไม่เห็นตัวเองเหรอ
บอกถามแม่ซิว่าสวยหรือหนูสวยหรือยังถามแม่ซิ
เอาเต้ น้องเพชรจ๋า
นี่
ถามแม่ซิว่าหนูสวยหรือยัง
น้องเพชร จ้
เอิ
ถามแม่ซิ
า
้น
เอา
แอนลงมาที่แรกอัน
ทาแป้งให้แม่ดูสิทาแป้งให้แม่
คิดคิดถึงเพชร
เต้
หมายถึงว่าสิบ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึงเพชรไหม
ทาทาอย่าจุก
เออเออเออ
แม่เพชรคิดถึงนะสินะ
เขาไม่ให้จกแบบนั้นนะเขาให้เอานี้
ไปไหนมาก็สิว่าเลยเนาะ
แตะแตะแล้วก็ทา
เออ
นี่แหม
นี่นี่เอานี้แตะหนึ่งเบาๆแล้วก็ทา
อุ้ย ใคร
เออทา
เพชรจ๋าเหรอ
ถามพี่ฟิวพี่ฟิวช่างแต่งหน้าน่ะนะ
เพราะอันอัน
ทำยังไง
นี่ร้านนั่นไปยังไงยังไง
แดงสวย
อืม
ผมผมแม่ไปแล้ว
สวยยัง
สิสิว่าสร้างเฮ็ดผมแม่ไปแล้วเห็นไหม
อ๋อ ช่างผม
อืม
เอาไปไหนบูเก่งไหม
เออ
แต่งหน้าไหมแม่
สวย
ดึงดึดอะดึง
บอกแม่ยิ้มด้วยยิ้มยัง
อะดึงดึด
เก่งมากค่ะ
อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
อ่ะแต่งหน้าให้ดวงเลย
นี่สินี่จวงแล้วมันโอ้ยเปียงแป้งเปียงแป้งแม่โอ้ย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 เอาเฉพาะเฉพาะจุดนะ <laughs>
ดึงดึด
ตึงตึง
อะดึงดึงอะดึงดึงอะดึงดึง
ตึงดิด สั่ง
อะดึงดึง
สร้างแต่งหน้าอารมณ์ดี
อะดึง
สร้างทั้ง
ปะนี่มัดเลยสร้างกัน
อะดึงดึง อะดึงดึง
สร้างอารมณ์ดีใช่ปะ
อ่ะเอามากันอ่ะ คนถือแต้งกันดึงดึดดู
ดึงดึด
เด็ดเด็ด
อะดึงดึด อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
ยอดแล้ว
ดึงดึดเต้นก่อนช่างช่างเต้นก่อน ช่างเต้นด้วย ดึงดึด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 
เอา แม่จ๋า
โอ้แม่ดูเข้าบ้านแล้วนั่นเห็นไหม
ล่าสุด มาดูนี่
แม่เข้าบ้านแล้วนั่น
เอาแป้งเอาแป้งไว้แป้งให้อาฟิวเร็วอาฟิวเอาแป้งไว้หน่อย
ช่วยด้ว
เออช่วย
ย
อ๋อได้แต่งหน้าแล้วบัดนี้
แม่เลยเดี๋ยวเอาแป้งไว้ก่อนแป้งไว้ก่อนปะแป้งไว้ก่อน
เอาเอาแป้งไว้เอาแป้งไว้เอา
ช่วยด้ว
แป้งก่อนเร็ว
แป้งไว้ เออเอาแป้งไว้
แป้งลงถังแป้ง
ย
เอาแป้งไว้
ลงถัง
มามาดูมาช่วยแม่นี่มามาให้ยายนะคะ เอามาให้ยายเก็บไว้นะคะโอ้ย
เว้ย
เดี๋ยวแต่งหน้า
จะแต่งนะจะแต่ง จะแต่งให้ใคร
สอนนางงามเลย
มาดูแม่นี่ช่วยแม่หน่อยเนี่ย
ช่วยแม่ที
มาดูเร็ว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 
ออกไม่ได้แล้วนี่น่ะ
ว้าตอนนี้สี่พันหนึ่งร้อยคนแล้ว ขอบคุณค่ะ เร็ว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 โอ
สดใจเหอัน้นี้ก็เก้า
ย
ป้าน่า
ติ
อ่า
ตบหัวหู
แต่ข่อยสิเบิ้งอันไหนอันข่อยมีจอเดียว
น่าตัวม้วนปุยลุยได้ปะ
สวยหรือยังโอ้
ผู้ไหนแต่งหน้าให้เบิ้งกระจกความเด้
มันกระจกห้องโอเคไหนดูกระจกหน่อย ขอดูกระจกหน่อยค่ะ โอ้ยไงไปไหนดูกระจกหน่อย
อ่า
เข้าได้คนเดียว เข้าได้คนเดียว
โอ้ยเป็นปกติขึ้นมาแน่นอน
เข้าได้คนเดียวค่ะ
สวยหรือยัง
เข้าได้คนเดียว
หน้าเนียนหรือยังคะ หน้าเนียนหรือยังเว้ย
เป็นสัว
อืม
หัวหลัง
หัวหัวดังก็
หัวดังก็ก็
เอาคือเบี้ยวของสันแพงก่อนน่ะ
จะมันไซส์ XL อยู่ มันจะเบี้ยว แล้วมันก็เบี้ยวเข้ามาเหมือนเดิมแหละ
วันเร็วจังเดี๋ยววันเร็ว
ฮะ
ผมหดคอ
อยู่ไหน
บอลอยู่ไหนล่ะลูก
เนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
อืมโอ้โอ้เป็นแผนที่ราคามา
อ๋อ
เร็ว
แค่นี้เหรอ ไม่ไม่หนูต้องให้ตาเป็นคนทำอย่างเงี้ย ยายไม่ถนัด
มามาถือให้มาเร็ว
ไปให้ตา
ตาเดี๋ยววันเร็ว
เบิร์ดแล้วแป้งตลับนี่อยูเยเตียน
เออบาบฮะ
เบิร์ดแล้วแป้งเจ้า
แม่แม่เดี๋ยว
โอ้ยข่อยหัวตะเปเอาของอีแม่มาเมื่อวานนี่
ก็ได้ตัดคลิป
เขาเขาเฮ็ดอันสีกอันนี้แล้วก็ห้างเทียก็เล่นแป้งข่อยเมดนั่น
ไม่เจ็บมาเนี่ย
โอเค โอเค โอเคไปไป
ไหนอีจวด
ว่ามีการเบิ้งความแน่เลยเบิ้งกระจกความ
ไหนไหนอีจวงโอเคไหม
มา
โอ้ยไงก็ถึงฟ้าพุ่นเอาไปจะ
ไหน โอ
อ๋อยาย้
เห็นเนาะ
ยบาทนี่
โอ้ยปิดฝ้าให้หน่อย
อืม
โอ้ยบาทนี่ข่อย
เนี่ย
ฮะ
เห็นแล้วเหรอ
ไปแต่งให้แม่นน
เอานะ
โอเคค่ะ
เอานะ
เนื้อ <laughs> โอเคค่ะ
เข้าแล้ว
บอกแม่หลับตาด้วยนะ
มาตาจับมาหนูด้วย
ให้แม่หลับตาด้วยนะคะ
โอ้ย ไม่เข้า
แม่หลับตาด้วยนะ บอกแม่ก่อน
โยนเบาๆโยนเบาๆว้ายมันจะเข้าแล้วเนาะโกงเลยเอ้าอันนี้จับ
เออ ช่างแต่งหน้าคิดแพงบ่ค่าเพิ่นว่า เต้นด้วย เอาติงติงดะดะลิกติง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 ดะดะลิงติงติง
เอ้ยเข้าอีกแล
แต่งห้น้าหน่อยเพื่อนนะ
วมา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 ตาจับ
เอ้ยหน้า
อ่ะเอาบอลโยนมา
ครับ ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆแต่งหน้าน่ะ
บอลอยู่ไหน
ตาด้วยค่ะ
หลับตาเออ
หลับตา
นั่นน่ะตึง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 
เอา
เขาเต้นไหมสู้เขาหน่อยสิดึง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 
ตึง
ไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว
พูด
เอามาแม่เอามาบัดนี้
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
ใช่เออ
ตื่นแล้วตื่นแล้วมานี่หมดแล้วเนี่ย
เขาอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย นี่ไง
ไม่มีคนหรอกลูก มาหมดแล้ว
มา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 นี่มา
ตื่น
ตื่นนะ
เธอเธอเดี๋ยวมึง
ตื่นนะ มานี่เร็ว มานี่เร็วบ่เห็น
บ่เห็น
บ่เห็นก็บ่แสดงว่าตื่นหมดแล้วเนี่ยมันนั่งอยู่หมดนี้หมดแล้วเนี่ย
อยากเห็นน้องเพชรค่ะเพราะนะว่าเจ้าทำใจเองหน่อยเด้อเพราะว่าคุณเพชรนั่นนี่เด
นี่ไงเอ
นี่ไง
อ้
ฮัลโหล
นี่เด
อาโย สวัสดีค่ะด้วย
้
จึ๊ด
สวัสดีค่ะ เอ้าย่อลง
เอ๊ะ
ย่อลง ย่อลง
ย่อลง
ย่อลงย่อลงย่อลง
ลงย่อลงย่อลง
เฮ้ย
เอ๊ะ
ย่อลงย่อลงย่อลง
ย่อลง ย่อลงย่อลงภาษาแล้ววันเจอเดินไม่ตรงเอ้ย
เอ๊ะ เดินไม่ตรงแย่ละว้ายคนหนึ่งเดานอนเดาอยู่
เตี้ยลง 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 เตี้ยลงเตี้ยลง เตี้ยลง เตี้ยลงเตี้ยลง
ย่อลง
เตี้ยลง ภาษาแล้ววันเจอเดินไม่ตรงเอาอยากเห็นพลอยเด้
เห็นพลอย
เอาใหม่แล้วโอเค
เอาไหม
โอ้ยอยากเห็นเพชรเด้เอาเตี้ยลง เตี้ยลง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 
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเอ้ยเตี้ยลงเตี้ยลง เตี้ยอ้าว
เอาเฮ้ยตีลังกาโชว์เลยค่ะเออ น้องเพชรเขาจะแวบๆกลับไปนี่ที่นะคะนี่นี่เห็นไหมนี่ถ้าคอยอยุกับเพชรคอยสิกล้องคอยสิเลียนยุ่งสิแหละนี่
พลอยพลอยมาเต้นเร็ว
ยกลงยกลงยกลง
พลอยเต้นเร็ว
ยกลงยกลงยกลงสารวันมันเดินไม่ตรง ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง อ่าเอาลุกขึ้น
พลอยลุกขึ้นเต้นเร็ว
ลุกตรงลุกตรงลุกตรง จวงร้องเพลงเถอะ
เอาเด้งดึงอะเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึง เด้ง
พยายาม
จ้า
เออ
เออ
ไทยดำเอ้ยดิ
ไผ่ดำเอ้ยเร็ว
ถามแม่ก่อนพายดำเอ้ยเอาไปยิ้มใส่กระจกเอ้ย
ออนซอนเจ้าของอะไร
ว่าตู่เนาะโอ้โอ้โอ้ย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 คุณน่ะโอ้ยโอ้ยงามหลายเพื่อน
โอ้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 ย งาม อ้ว นไผ่ดำเอ้ย
ไป
เอาพายดำเอาถามแม่
ถามแม่เร็วๆ
เข้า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 
เอา
เอาเพชรมาถาม
เอาแม่แม่แม่ถามเอาเอาจวงถาม
ไผ่ดำเอ้ย
เอ้ย
อืมคนนะ
มัมมัม
มา
มัมมัมเลี้ยง
ค่ะแป๊บค่ะ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงตัวนี้ลูกนั่งลง นั่งลง
มา
นั่งรอ นั่งรอก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งรอลูกเฮ้ยเฮ้ยจะได้กินแล้วลูกจะได้กินแล้ว
ฮัลโหล
เรียกก่อนนี่ตาเล่จ๋าบอกดังๆ
จ๋าเย่
จ๋า
จ๋าเย่จ๋า
ทำเร็วๆหน่อย
ทำได้หน่อย
หนูหิวนม
กินนม
หิวมาก
หิมะ
เอออยากด้วย
หนักด้วย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้
ทำให้
หนูได้กินนม
ทำไงก่อน
นิยม
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
เออ นอนตรงไหนเอ่ยอื้อหือมาลุกคนละค่ะ
นอนตรงนู้น
มาแจน
จ๋านอนตรงไหนคะ
ฟังเสียงว่านี่ทุบ
เอา
คนอ่ะ
เอาหิวมากไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปที่ใครที่มันเลยค่ะ นั่น นี่ค่ะของหนูอยู่ตรงนี้ พี่พลอย พี่พลอยของหนูอยู่ตรงนี้เอานี่ตุ๊กตาสีแดงค่ะ นอนเลยค่ะปึ๋มอ่าลองเพชรสี
กัดไหม
โอ้ กัดไหมไม่กัดค่ะไม่กัดกินเลยนะคะอันนี้คือเวลาพักผ่อนของเด็กแล้ว